โอเค วันนี้ก็มาพบกับเย้วโก๊ะโป๊ะแฉ่ง
เดี๋ยวยัง
พูดชัด
ชัดชัดช้าช้าก็คือว่าวันเนี้ย
ๆเยวโกะโป๊ะแชง
วันเนี้ยเราจะมาดูว่าเดี๋ยวคุณน้ำผึ้งจะต้องนั่งรถกี่ชั่วโมง
หกชั่วโมงอย่างต่ำ
ไปไปไหน
ไปอำเภอทองผาภูมิใช่ไหมพี่แอน
ไม่ใช่สังขละบุ
ไป
อ้าวสังขะเว้ย
รี
ไปไปสังขะไปถ่ายรายการเที่ยว
ไปที่เดียวกันเปล่าอ่ะ
ใช่
ละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะ
ใช่
หลังจากที่ อี พี ก่อนหน้านี้คุณน้ำผึ้งอ่ะได้นั่งเครื่องมา
อืม
ก็คือนั่งเครื่องมาจากกรุงเทพมาตรัง ใช้เวลาก็แค่ประมาณชั่วโมงนิดๆ
ใช่
แต่คราวนี้ต้องนั่งรถหกชั่วโมง เดี๋ยวอาการคุณน้ำผึ้งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
การเหรอ
พี่พึ่งไหว้ส้มทำไมคะ
นะ
ไหว้ส้มทำไมคะ
ส้มมงคล
ส้มชื่อมงคล
ส้มมงคล
คือ
ไปไหว้ ไปเรียกว่าอะไรนะ ปีนี้ปีชง
ใครชงพี่
พี่อ่ะปีชง
ปีมะเมีย
อ้าวพี่ชงแล้วใครกินอ่ะ
ฮะ
พี่ชงแล้วใครกินอ่ะ
พี่พี่ปีชง
อ๋อพี่ชงอ๋อเหรอเล่นไปแล้วเหรอ
เขาพูดไปแล้ว เราก็งงเล่นอะไรเนี่ย
คุณนี่ คุณนี่ คุณนี่
นานหรือยังคะที่พี่เพิ่งไม่ได้นั่งรถตู้เดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ
นาน
เวลาตอนออกกองถ่าย
ไม่ไม่ได้นั่งรถตู้ออกกองนานมาก
ประมาณ ประมาณเป็นปีแล้วนะ
อืม
อืม
แล้ววันนี้พี่เพิ่งต้องนั่งหกชั่วโมง ซ้อมซ้อมมายังคะ
ทำใจละ ไม่ต้องซ้อมมันชินแล้วค่ะทำงานมาต้องยี่สิบปีแล้ว
อืม
อืม ไม่ได้นั่งแค่ปีเดียวมันก็ไม่ได้แตกต่างนะจริง ๆ แล้วเนี่ยนะ จะบอกให้ว่าชอบนั่งรถมากกว่านั่งเครื่องนะ เพราะนั่งเครื่องอ่ะตายแน่นอนถ้าเกิดตก
อืม
แล้วอ c เซสซอรี่ในการที่พี่เพิ่งเตรียมตัวในการนั่งรถมาครั้งนี้มีอะไรบ้างคะ
มี
อ่าขอชม
อันนี้คือมานั่งรถจริงๆใช่ไหมพี่
ใช่ อันนี้ผ้าห่ม
ไม่ได้มานอนใช่ไหม
ฮะ อันนี้มัน
มานั่งรถจริงๆใช่ไหม
นอนเดี๋ยวก็หลับแล้ว
ตอนนี้เวลา สิบสองหนึ่งสามกินข้าว อาการเป็นไงพี่
เมื่อกี้หลับมานิดนึง
ตาสลืมสลือนะคะ
ง่วงนอนแล้วอ่ะ
อ้าวง่วงซะแล้ว
ไม่กินเป็ดหรอ
ก็
หมูแดงหมูกรอบหมู หมูแดงหมูกรอบเป็ดย่าง
คุณน้ำผึ้งทาน วางข้าวหมูแดง ง่ายๆค่ะ
อันนี้หมู หมูแดง หมูกรอบ คนผอมก็จะกินหมูกรอบล้วนโน่น คนผอม หมูกรอบ
คนครึ่งครึ่งกลางๆ คนครึ่งครึ่งกลางๆ
แดงกรอบ เป็นคนไม่เต็ม มีอย่างละครึ่ง
อะไรนะ
เจ้านายเลี้ยง
จะได้ถูกหวยเหรอ
ยังไม่ถูก
เลี้ยงเลี้ยงล่วงหน้า
ฮะ
เลี้ยงไอติมล่วงหน้า
มันเป็นลาง
โอ
เป็น้ลางดี
ลางว่า
ลางว่าจะต้องงานนี้
รักว่าจะรวย
ลางว่าจะถูกหวย
จะถูกอะไรก็ไม่รู้
ไปเข้าแถว
เด็กเด็กนักเรียนค่ะ
เลี้ยงไอติม เลี้ยงไอติมแบบว่าพับแบบพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงบอกว่าไม่กินไอติมขอกินอันนี้ได้ไหม
<laughs>
ไป
อ่ะทุกคน
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ที่อุปการะเลี้ยงไอติมพวกหนูหนู
ขอให้ถูกนะคะ ขอให้ถูก เดี๋ยวเจ้านายจะขอให้ถูกค่ะขอให้ถูกค่ะ
ถูกหวยแล้วค่ะ
อันนี้เป็นลางดีค่ะ
ไปไหนนี่
ไปไหนคะ
ก็
เซเว่นอีกแล้ว
ชีวิตมันอยู่กับเซเว่น ทำไมเซเว่นน่ะเขาไม่ให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ เข้าตลอด
ไม่ให้สปอนเซอร์เราเนาะ
ซื้อคัน ให้เขารู้ว่าไม่ขโมย
เห็นไหม
นั่นไงเห็นไหมหนูบอกแล้วพี่เอาใส่หัวแล้วพี่ก็ลืมมาให้เขาคิดตังค์
เห็นไหม
แล้วพี่ก็จะโดนข้อหาลักขโมย
นี่จะไปอาบน้ำใช่ไหมคะ
ไปไปอยู่กับชาวบ้านนะคะ ก็ต้องเตรียมพร้อมค่ะ มีความพร้อมสักอย่างไปเผชิญอะไรก็ไม่กลัว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ทองผาภูมิ
เรื่อยๆค่ะ
แวะเป็นปั๊มที่สอง
แต่ ตราบใดที่เรายังไม่ถึงสังขละบุรี เราก็จะแวะไปเรื่อยๆ มีกี่เซเว่นเราก็จะแวะไปอัศวิน <laughs> เปลี่ยนเรื่องทันที <laughs> อย่าลืมนะคะ อัศวินหาได้ตามเซเว่นนะคะ ทุกๆสาขาของเขาดีจริงๆ เพื่อสุขภาพ
เราก็เดินทางกันมาห้าชั่วโมงเมื่อยก้นมาก
ไม่เมื่อย
ทำไมไม่เมื่อยคะได้นอนมั้งยังคะ
ก็นอนไปแป๊บหนึ่งก็เข้าเซเว่น <laughs> มันเลยยังไม่ทันจะได้นอนเลยอ่ะ โอ้ เปิดวับ
อืม
รสชาติก็ดีจริงๆ เป็นหวัดอย่างเงี้ยยิ่งดื่มแล้วยิ่งดีค่ะ ฟื้นตัวเร็ว แต่นี่มันต้องสองสัปดาห์แล้วยังไม่ฟื้นเลยเพราะไม่ได้นอน
ปั๊มที่สามตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้อยู่ปตทอีกแล้วค่ะ เดินทางอ่ะเจ็ดชั่วโมง เดินทางเจ็ดชั่วโมง ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ น้องคะนี่แตงอะไรคะ แตงโมพม่าค่ะ แตงโมพม่าเหรอคะ เขาบอกบอกว่าเลือกแตงต้อง
อืม
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบแบบนี้ชอบกินข้าวเกรียบแบบนี้ ห้าถุงร้อยบาทถุงละยี่สิบบาท อยากจะถามแอน มันเป็นบ้าอะไรนะคะ ว่าจะถึง ว่าจะถึงที่หมายเนี่ยอีกยี่สิบห้ากิโลเนี่ยจากตรงเนี้ยไปยี่สิบห้ากิโลแล้วเมื่อกี้นี่กว่าจะมาถึงที่ตรงนี้เนี่ยนะทางก็โคตรเคี้ยวมาโอ้โหจืดตั้งหลายกิโล แล้วปลุกคนทั้งรถเนี่ยคนมันตื่นหมดเลยอ่ะ
เอาชาไหม
บ้าตายกำลังจะหลับ
เอาไหน
ไม่ตื่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นขวดปาก
สรุปแล้วไม่ได้นอนเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ปัดฝุ่น น้องเจ้าใจจังเลย ปัดฝุ่นปัดฝุ่น เสื้อดำฝุ่นเยอะค่ะเสื้อดำฝุ่นเยอะไม่ใช่เห็นแล้วมันติดเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
โดยเฉพาะ
ปัดปัดปัดให้
โดยเฉพาะขนหมา
อันนี้ปัดฝุ่นนี่ปัดหลังควาน ปัดฝุ่นตากล้องดิ อันนี้ปัดหลังควาน
ปัดรังควาน พอแล้ว เดี๋ยวไม่หมด
เหมือนพ่อให้เงินอร่อยมาก
อร่อยจังเลยค่ะ
กรอบมาก ไม่มีการหลอกลวงกันเลย
จริงเหรอ
จริง อร่อยมันกรอบ
ไม่เอาใหญ่เลย
โอ้โ
โห
คนมีเป็นแสน
ห
ได้ยินความกรอบ
พี่หน้าเท่าแตงโมใหญ่กว่าแตงโม
โอ๊ย อยู่ๆก็เอาหัวกระแทกแตงโมทำไมไม่เข้าใจ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ และตอนนี้ก็
ตอนนี
เวลาสิบแป้ ดหนึ่งห้าใช้เวลาไปทั้งหมด
ค่ะก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงค่ะตอนนี้เราก็ถึงที่หมู่บ้านเวียคาดี้นะคะ
อาการการนั่งรถเจ็ดชั่วโมงของพี่พึ่ง
เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อ๋อ หัวหัวข้อในเรื่องของการนั่งรถเนี่ยนะคือ นั่งรถตั้งใจว่าจะหลับ แต่ปรากฏว่าพอจะหลับทีไรเข้าห้องน้ำแวะปั๊มอะไรเงี้ยก็เข้าปตทอะไรอย่างเงี้ยนะ
แปลว่าไม่ได้หลับเลย
ฮะ
แปลว่าไม่ได้หลับเลย
ก็เริ่มจะหลับปุ๊บต้องตื่นอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ
เออ มีภาพ
พี่พึ่งไม่ได้เหรอใช่ไหม
ทิ้งก็สัมภาระของพวกเรา ของพึ่งป่าเป็นสามใบที่บอก
อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกระเป๋าเดินทางคุณน้ำผึ้ง